หนึ่งนาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะคะเป็นที่ดินที่เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไม่แพงเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะได้ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะปลูกต้นไม้นะคะเป็นต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเต็มพื้นที่เลยนะคะล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะและภายในแปลงที่ดินนะคะก็ยังมีบ้านสวนนะคะที่สร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่นะคะต้องการขายยกแปลงนะคะในราคาไร่ละเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะอยู่ในเขตของบ้านกกมะขามป้อมนะคะหมู่ที่เก้าตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะภายในแปลงมีบ่อบาดาลนะคะแล้วก็ มีบ้านสวนนะคะมีสระน้ำทั้งหมดสามลูกนะคะไฟฟ้าประปายังไม่ถึงนะคะก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะคะใครสนใจก็สามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ